นิทานเรื่องฉันกับหมาจรจัดแถวบ้าน ไล่มาเรื่องและภาพ ปู่ปิง แปล แถวบ้านของฉันมีหมาจรจัดมากมาย พวกมันสกปรกและเหม็นหึ่ง แถมยังอึเรี่ยราดไปทั่ว เขาเล่ากันว่าพวกมันชอบไล่กัดคนด้วยละ อ๋ย พวกมันช่างน่ากลัวชะมัดเลย เวลาที่ต้องออกไปนอกบ้านทีไร ฉันรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีทุกที บางครั้งฉันต้องปลอมตัวเป็นต้นไม้ เพราะกลัวโดนหมาจรจัดไล่กัด แต่แล้วฉันก็พลาดเหยียบขี้หมาเข้าจนได้ ฉันลองวาดแผนที่ละแวกบ้านของฉัน เพื่อหาเส้นทางเดินไปโรงเรียนโดยไม่ต้องเจอหมาพวกนี้ อาจีเพื่อนของฉันก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน เขาเลยต้องเดินไกลขึ้นตั้งเยอะกว่าจะถึงโรงเรียน พ่อบอกว่าหมาจรจัดพวกนี้เคยเป็นหมามีเจ้าของมาก่อนทั้งนั้น แต่ถูกเจ้าของไล่หรือเอามาปล่อยทิ้งไว้ เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันชักจะสงสารหมาจรจัดซะแล้วสิ คนเลี้ยงหมาไม่น่าทำกับหมาของตัวเองอย่างนี้เลย เมื่อคืนวันเสาร์ที่แล้ว เจ้าหน้าที่เทศบาลยกโขยงมาไล่จับพวกหมาจรจัด ส่งเสียงเอะอะดังลั่นไปทั่วซอย พี่ที่อยู่ข้างบ้านบอกว่าหมาจรจัดที่ถูกจับไปนั้น จะมีคนมาขอไปเลี้ยงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็จะถูกฆ่าทิ้ง ฉันฟังแล้วรู้สึกหดหู่มาก วันต่อมาฉันเจอลูกหมาสองตัวข้างพงหญ้าริมถนน พวกมันตัวอ้วนปุ๊กลุก น่ารักเหลือเกิน ไม่น่าเชื่อเลยว่าหมาจรจัดที่ดุร้ายและสกปรก จะออกลูกเป็นหมาน้อยที่แสนน่ารักอย่างนี้ได้ แต่เอ แม่ของมันหายไปไหนนะ คงถูกเจ้าหน้าที่เทศบาลจับไปแล้วมั้ง ฉันอยากเอาพวกมันไปเลี้ยงจังเลย พ่อบอกว่าถ้าลูกอยากเลี้ยงลูกหมา ลูกต้องคอยให้อาหารมัน ต้องพามันไปเดินเล่นทุกวัน ต้องอาบน้ำให้มัน ต้องตามเก็บอึของมัน และเวลาที่มันไม่สบาย ลูกก็ต้องพามันไปหาหมอ ลูกคิดว่าลูกจะทำได้ไหม ฉันใช้เวลาคิดเรื่องนี้อยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจได้ว่า เล่นตุ๊กตาหมาอย่างเดิมดีกว่า